โอเคผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ดูเกม Minecraft วันนี้พี่ก็จะมารีวิวเซิร์ฟเวอร์เนาะ ก็เซิร์ฟนี้ก็จะมีชื่อว่า TZ Net Network ป่ะTZ Network ใช่ ก็คนเอาจริงนะเว้ย <laughs> กูโคตรเดือดใจเลยกับไอ้แบบหานั่นอะ คือไฟล์มันจะหายตลอดเลยอะ แต่คือกู้คืนไม่ได้ไงประเด็นอะก็ พี่ก็จะแบบไม่ทำแล้วเนาะไอเอาชีวิตรอดอะ ที่พี่จะมาอันนี้แซน เอาชีวิตรอดในเซิร์ฟแล้วกันเนาะ ก็ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าเนี่ยต้องมีลิงก์ ที่จะเข้าก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพี่ สอนเนาะ เนี่ยก็กดเข้าไปก่อนเลยโอ้โหพอทุกคนเข้ามาใช่ไหมให้ทุกคนกดเข้าไปที่ช่องแชท แล้วทุกคนพิมพ์ตามนี่เลยอะทับ อันเนี้ย เขาพิมพ์ก่อนทับ แล้วคุณก็ใส่รหัสของตัวเองพี่ขอใส่รหัสก่อนเนาะแม้มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนกดเข็มทิศค้างเอาไว้แล้วกดตัวนี้เลยเนาะบล็อกหญ้าเอ็มชาร์จ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง ก็เอาจริงพี่ออกตอนที่พี่อยู่บ้านเนาะอันนี้ก็คือรีวิวบ้านก่อนเลย อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกลือนะเดี๋ยวพี่พาไปดูกล่องสุ่มแล้วกัน อันนี้จะเป็นเกลือเอามาแลกได้ อันนี้ก็เป็นเนื้อซอมบี้สามารถทำ quest ได้นะซอมบี้เนื้อซอมบี้ นะผมก็ยังไม่มีอะไรมากครับเพิ่งสร้าง มีแค่นี้แหละ อันนี้จะเป็น protect เนาะ แล้วก็จะเป็นนอกบ้าน ไม่มีอะไรมากหรอก อันที่พี่ตรงนี้ก็คือเขต protect ของพี่เนาะเนี่ย เห็นไหมคุณได้ทำการออก protect โพใช่เขาจะใช้ว่าโพเนาะเดี๋ยวพี่พาดู spawn กันเลยก็นี่คือ spawn จุดเกิดก็จะอยู่ตรงนี้เนาะ ก็ถ้าในคลิปเป็นแรกก็ขออภัยด้วยเนาะ แล้วคนเดินตรงมาให้คนเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายดิ อันนี้ก็จะเป็นตลาดเนาะใช่ตลาด ของผู้เล่นนี่แหละที่เอามาซื้อของอ่ะ ก็ถ้าแล้วก็วิธีเปิดตลาดนะให้ทุกคนพิมพ์ตามนี้ ถ้าทุกคนอยู่ในโลกอันนั้นอะโลกเอาชีวิตรอดทุกคนพิมพ์ตามนี้ ถ้าใครจะขายของก็ให้พิมพ์ตามนี้แล้วก็เอาราคาไว้ข้างหลัง ไอเทมอะไรเนาะ อันนี้ก็คือดูไอเทมหมดอายุเนาะไอเนี่ย แล้วก็จะมีกฎด้วยว่าห้ามขายมั่วถ้าขายมั่วหยุดไอเทมเนาะ แล้วก็นี่คือของที่วันนี้มันก็จะรีทุกวันเนาะรีของเรื่องพี่ก้อนเนี่ย ขายนี่ไปก็ยังมีใครมาซื้อเลย ก็เดี๋ยวพาไปดูโซนต่อไปกันเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวให้ทุกคนตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้าย ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็จะมีเพศบอกเนาะ เพศ ให้ทุกคนเรียกเพศได้เนาะ พี่เป็นเพศชายก็เอาผู้ชาย เพศหญิงก็เอาผู้หญิง ถ้าใครไม่อยาก โชว์เพศก็ทิ้งก็นะ เขียนว่าไม่ระบุเพศ อันนี้ก็จะเป็นอาชีพต่างๆ มีอาชีพด้วยนะทุกคนเนี่ย อาชีพตัดไม้ อาชีพต่างๆ อาชีพ นัก รักตีบวกเนาะ ก็ค่าสมัครคือ 2,500 ใช่ ค่าสมัคร 2,500 แล้วค่าตุก แล้วก็มี อาชีพตกปลาขวาน ก็เหมือนกันหมดเลยเนาะ อันนี้คืออะไรอะ ดูอาชีพตัวเอง อ๋อ คือพี่ยังไม่มีอาชีพอะ มันก็ไม่มีหรอก ก็ถ้าใครรำคาญใจที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันเข้าพิมพ์กันอะ คนอื่นพิมพ์กันให้ทุกคนมาอยู่ตรงเนี้ย ขวามือคือเห็นไหมทุกคนก็ปิดไปเลย นี่เนาะมันก็จะไม่มีขึ้นแหละ มันก็จะมีแค่ของเราขึ้นเนาะ ก็นี้จะเป็นโซนสุ่มกล่อง ใช่ ถ้าสามารถล็อกอินได้ทุกวันเลยเนาะ เนี่ย มารับได้ที่นี่ทุกวัน ซึ่งพี่รับไปแล้วเนาะ ต้องรออีก 16 ชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นกุญแจที่2 ซื้อได้เนาะ 11,000 11,000 ก็แพงอยู่นะ เพราะ เซิร์ฟนี้มันหายากเงินยากหน่อย พี่หาได้แค่ 2,000 เอง อันนี้ก็เกลือที่พี่บอกไปต้นคลิปอะเนาะ ถ้าเอาเกลือผุมาแลกก็จะได้นี่เนาะ แล้วก็ให้ทุกคนมาสุ่ม เรื่องนี้ก็จะมีของดีเช่นดาบอะเนาะ อันนี้ก็ดูของในกล่อง อันนี้กล่องสุ่มปัจจุบันเนาะ เนี่ยที่พี่สุ่มก็คืออันนี้ ก็นี้แหละกล่องสุ่มก่อนหน้านี้ อ๋อ ก็เดี๋ยวเราออกจากที่นี่กันเลยเนาะ ก็โซนต่อมาคือโซนรับของฟรีเนาะ ก็อยู่ตรงนี้ รับของฟรีได้ อันนี้ก็จะเป็นโปรเทค อันนี้ก็แจกฟรีเนาะ ถ้าว่า ดาบก็ไม่ได้โหดอะไรมาก แต่ก็พอได้อยู่ แล้วก็เป็นชุดเกราะ ที่คนมารับได้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซ่อมของ ก็จะเสียมานากับเงินเนาะ เนี่ย ซ่อม ของที่อยู่ในมือ ราคา 200 ลบมานา 100 อันนี้ก็จะซ่อม เพิ่ม ค่า อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นการตีบวกละมั้งนะ อันนี้ก็คือซ่อมทั้งตัวนะครับ ได้เงิน 1,500 ลบมานา 500 เลยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นธนาคารเนาะ เซิร์ฟนี้ ฝากธนาคารแล้วก็ถอนธนาคารได้ อันนี้จะเป็นโซนยูทูบเบอร์เนาะ อันนี้จะเป็นโซน parkour เวลาแบบเล่นเบื่อๆก็มา parkour ตรงนี้ได้ อันนี้เป็นโซนอันนี้เนาะ โปรโมชั่นประจำเดือนเนาะสามารถเติมได้ เซิร์ฟนี้ก็เติมได้ด้วยเนาะ อันนี้เป็นโซน donate และล่าค่าหัวเนาะ ก็ตกมาจะเป็นจ้างล่าค่าหัวผู้เล่น จ้างล่าค่าหัวผู้เล่นใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็จะมีนี่บอกราคาหัวว่า มันได้เท่าไหร่ โอเคไหม แล้วก็จะมีโซนข้อแต่งงานด้วยเนาะ โคตรดีอะ โซนข้อแต่งงานก็คำสั่งก็ประมาณนี้เลย ส่วนอันนี้จะเป็นโซน donate ให้ทุกคนมาดูกันได้เนาะ เดี๋ยวไปดูโซนต่อไปกัน แล้วใครมาแอบอยู่ตรงนี้เนี่ย ช่างมันละกัน ก็โซนต่อไปก็คือ อันนี้ก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ วาร์ปไปต่างๆ เหยียบผมแดงเพื่อวาร์ป อ้าวไงเพื่อนสวัสดี อันนี้ก็จะเป็นโซนต่างๆ ก็จะมีโลก1กับโลก2 ซึ่งพี่อยู่โลก1 อันนี้ก็จะเป็นประตูนรกนอกไปนรก ห้ามสร้างบ้านในนรกเพราะจะรีทุกๆ1เดือน อันนี้จะเป็นโซนอะไรนี่แหละ ไม่รู้เข้าไปดูก่อนละกัน ไม่เคยเข้าเลย อ๋อ ตรงนี้ แล้วทุกคนมาสปาแล้วทุกคนเกิดมาแล้วก็เลี้ยวขวา ก็จะมีที่ติดต่อแอดมิน แล้วก็ สร้างกิลด์สร้างปาร์ตี้ แล้วก็คำสั่งต่างๆที่อยู่ในเกม แล้วก็คำสั่งสัตว์เลี้ยง แล้วก็จะมีวิธีจับสัตว์เลี้ยง แล้วก็ไปดูโซนเอาชีวิตรอดกันเลย ใช่อีกโซนหนึ่งทุกคนก็จะเป็นโซนตรงนี้ นี่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นล่าสัตว์เนาะ ล่าสัตว์ โอ้ย อันนี้ก็จะเป็นล่า creeper ไม่ใช่ดิ ล่า monster อันนี้ก็ไม่แน่ใจอะ ไม่กล้าเข้าไป กลัวตาย อันนี้ก็จะเป็นโลกห้ามสร้างบ้าน1เดือน คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน อันนี้จะเป็นโลก DN ไปฆ่ามังกร ก็จะมีโลก1กับโลก2เนาะ โอ้ยช่างมันไปจะหมด ก็โลก1พี่อยู่โลก1เนาะ เราไปโลก1กัน ก็ถ้าใครมีโปรเทคสร้างบ้านหรือเคยสร้างบ้านไปแล้วเนี่ย แล้วพอวับตัวเรียกให้ทุกคนพิมพ์ว่าอันนี้เนาะ พิมพ์ตามพี่เลยนะ ถ้าพิมพ์ตามนี้แล้วก็กดไป แล้วก็จะมีโปรเทคขึ้นเนาะ แล้วก็วาร์ปไปได้เลย ก็ประมาณนี้เนาะ เซิร์ฟนี้ก็ถือว่าดี สังคมเกมดีนะทุกคน แล้วก็จะมีรูปสัตว์เลี้ยงด้วยเนาะ วิธีเรียกสัตว์เลี้ยงออกมาเนี่ย ก็ให้ทุกคนพิมพ์ว่า เอ้ย วิธีจับก็ ให้ทุกคนเนี่ยคาบเชือกมาใช่ไหม แล้วก็ไปตีตัวไหนก็ได้ที่คนอยากจับ ตีให้มันตายเนาะ แล้วมันก็จะได้เป็นสัตว์เลี้ยงของเรา พี่ก็ได้ทำการตีแมงมุมมา วิธีเรียกออกมาก็คือ ทับ CP นี่ ไอโบนะทุกคน แล้วพี่ชื่อไอโบ ก็แค่นี้แหละนะครับ ไอโบ แล้วก็นั่งได้ด้วยเห็นไหม กดค้าง ที่มันก็นั่งแล้ว ใช่ อันนี้ก็จะเป็นบ้านพี่ ทำฟาร์มนี้ด้วย ลาวา เล็กๆ ก็นี่ก็เป็นฟาร์มอ้อยเนาะ มันก็เลือกอันนี้ได้ด้วยทุกคน skill ของมันเนาะ skill ให้ทุกคนพิมพ์ว่า คนพิมพ์ตามนี้ไปเลย มันก็จะมีแต่ เอ๊ะ ก็จะมี skill แต่ละสาย skill แรกจะเป็น skill ตัดไม้ skill ที่2ก็จะเป็น skill เก็บของ skill ที่3ก็จะเป็น skill PVP ก็สามารถต่อสู้กับ monster ได้ skill ที่ก็เป็น skill ขี่สัตว์เลี้ยง skill 5ก็ไม่แน่ใจ ก็ประมาณนี้นะทุกคน พิมพ์ว่า P S A เพื่อการเก็บสัตว์เลี้ยง นี่ก็จะหายไปแล้ว ก็วิธีดูข้อมูลก็จะมี2แบบ ก็คือเขียนคำสั่งกับ ใช้เชือกในการเรียกออกมา และใช้เชือกในการดูเนาะ เนี่ย แต่เข้าไปก็จะมีข้อมูลสัตว์ มันมีค่าความหิวนะทุกคน ค่าความหิว ค่าความเสียหาย PVP เนี่ย เห็นไหม เลเวล1 ก็ประมาณนี้ ก็โอเคผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนละกัน สำหรับคลิปหน้าเราเจอกันใหม่ด้วยครับผม บ๊ายบายไปแล้ว